ดินค่ะและลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของการ กล่าวนะคะในส่วนของวัตถุประสงค์ของการดำเนินโครงการค่ะในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านนายกแอนสมปรารถนาวิกไกลเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีพร้อมคณะค่ะได้ขึ้นบนเวทีเพื่อกล่าวถึงวัตถุประสงค์การดำเนินโครงการขอเรียนเชิญค่ะ
และขอเรียนเชิญท่านดร.มงคลตรีกิจจานนท์ครับผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุบลราชธานีได้ให้เกียรติกล่าวขั้นตอนการดำเนินโครงการในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะขอเรียนเชิญคณะท่านรองนายกเทศมนตรีนะคะท่านยอดยุทธเดชรุ่งเรืองค่ะท่านศักดิ์เลรุ่งระดิษนะคะท่านประชากิจตรงสิริท่านพันตำรวจเอกสามารถแก้วเนตรค่ะรองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีค่ะ
ครับขอเรียนเชิญทางคณะผู้บริหารของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกท่านเลยนะครับบนเวทีครับ
และขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีได้กล่าววัตถุประสงค์การดำเนินโครงการค่ะ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านสฤษดิ์วิทูล ดิฉันนางสาวสมปรารถนาวิกรัยเจิดเจริญ นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ในนามเทศบาลนครอุบลราชธานี และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ให้เกียรติสละเวลา ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด โครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินในวันนี้ เทศบาลนครอุบลราชธานีเป็นเมืองใหญ่ที่มีการพัฒนาในทุกๆด้าน โดยเฉพาะด้านโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งเป็นหน้าที่หลักของเทศบาลนครอุบลราชธานี ในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่จะต้องส่งเสริมให้ประชาชนในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี มีคุณภาพชีวิตที่ดี เนื่องจากในอดีตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ดำเนินการติดตั้งไฟฟ้ากระแสไฟฟ้า ให้ครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ โดยติดตั้งเสาไฟฟ้าและเดินสายไฟฟ้าบนดิน เป็นบ้านเมืองที่มีการพัฒนามากขึ้น เมื่อบ้านเมืองมีการพัฒนามากขึ้น สายไฟฟ้าก็มีจำนวนมากขึ้น หรือแม้แต่สายสื่อสาร จึงได้เกิดแนวคิดที่เทศบาลนครอุบลราชธานี ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จะดำเนินโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน บริเวณถนนอุปราช จากช่วงวงเวียนน้ำพุถึงสี่แยกถนนชยางกูร ตัดกับถนนสุริยาตและบริเวณถนนโดยรอบทุ่งศรีเมือง ถนนพโลลังฤทธิ์ถนนราชบุตร ถนนนครบาล และถนนศรีณรงค์ ระยะทางรวม 3.1 กิโลเมตร โครงการดังกล่าวมีงบประมาณลงทุนก่อสร้างจำนวน 931 บาท 44 สตางค์ เทศบาลนครอุบลราชธานีอุดหนุนงบประมาณงานก่อสร้างด้านโยธาจำนวน 118,130,171 บาท 61 สตางค์ และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสนับสนุนงบประมาณ การก่อสร้างด้านไฟฟ้า 146,566,759 บาท 83 สตางค์ การดำเนินงานโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินในครั้งนี้ จะทำให้ระบบไฟฟ้ามีความปลอดภัย มีความมั่นคงด้านการจ่ายไฟ ตลอดจนมีความเป็นระเบียบสวยงาม มีทัศนียภาพที่ดี เป็นการส่งเสริมงานประเพณีแห่เทียนพรรษา ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ ให้จังหวัดอุบลราชธานีของเรามีภูมิทัศน์ที่สวยงามและเป็นอัตลักษณ์ รวมถึงการรองรับการขยายตัวของเมืองในอนาคต เป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยรวม และเสริมสร้างคุณภาพสังคมให้กับชาวจังหวัดอุบลราชธานี อีกทั้งเพื่อเป็นไปตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ซึ่งมีแนวทางการพัฒนาเมืองน่าอยู่และชุมชนน่าอยู่ต่อไป กว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ เราก็ใช้ระยะเวลาในการฟันฝ่าอุปสรรคมานานหลายปีนะคะ ตั้งแต่นายกแอนน้ำหนักแค่ 49 กิโลจนตอนนี้ก็สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมือนะคะ แล้วก็สนับสนุนมีความคิดเห็นตรงกันนะคะ ในเรื่องการพัฒนาบ้านเมืองของเรานะคะ ให้มีความ สวยงามและมีการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสมาชิกสภาเทศบาลนครอุบลราชธานีใน ยุคปัจจุบันนี้นะคะ ท่านได้ให้มติเห็นชอบนะคะ ในการสนับสนุนนะคะ งบประมาณนะคะ รายจ่ายที่จะสนับสนุนอุดหนุนให้กับทางไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ให้โครงการ เคเบิลลงดินนี้ประสบผลสำเร็จ และนี่ก็เป็นก้าวที่1นะคะ ที่เราได้เริ่มต้นขึ้น และเราก็จะมีก้าวต่อๆไปในเฟส 2 และเฟส 3 ซึ่งจะมีเป็นข่าวดีในเร็วๆนี้ต่อมานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนเป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ที่ให้การสนับสนุนมาตั้งแต่ต้นโดยตลอด และรวมไปถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่ให้ความร่วมมือนะคะ ได้มีการประชุมกันหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ รอบ แล้วก็ได้ออกแบบจนเสร็จสมบูรณ์นะคะ ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี ที่ได้มาร่วมกันรับฟังประชาคมนะคะ หลายครั้งนะคะ ประชาคมกันอยู่ 7-8 ปีที่ผ่านมานะคะ และวันนี้ก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จของพวกเราชาวจังหวัดอุบลราชธานีขอขอบคุณค่ะ
ครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านดร.มงคลตรีกิจนนท์ครับผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุบลราชธานีได้เกียรติกล่าวขั้นตอนการดำเนินโครงการขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลนครอุบลราชธานี ประชาชน แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ผมในนามการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานี มีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสร่วมในพิธีเปิดโครงการก่อสร้างปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินของจังหวัดอุบลราชธานีในวันนี้ โครงการดังกล่าวเกิดจากความร่วมมือระหว่างเทศบาลนครอุบลราชธานี และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อปรับปรุงระบบไฟฟ้าเหนือดินให้เป็นระบบเคเบิลใต้ดิน บริเวณถนนชยางกูร แยกปั๊มเอสโซถึงถนนอุปราช แยกวงเวียนน้ำพุ และบริเวณถนนรอบทุ่งศรีเมือง มีระยะทางรวม 3.1 กิโลเมตร โดยจะก่อให้เกิดประโยชน์ดังนี้ 1. ปรับปรุงระบบไฟฟ้า เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว 2. ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ดูสวยงามเป็นระเบียบ 3. ส่งเสริมและสนับสนุนด้านเศรษฐกิจการค้าการลงทุนในพื้นที่ 4. ส่งเสริมการท่องเที่ยวและประเพณีที่สำคัญของจังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ว่าจ้างบริษัทคอนซัลเทียม RSS 2016 เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างเป็นเงินทั้งสิ้น 264.6 ล้านบาท โดยใช้วิธีดันท่อลอดหรือ Horizontal Directional Drilling ทั้งระบบไฟฟ้าแรงสูง 22 kV และระบบไฟฟ้าแรงต่ำ 230/400 โวลต์ ตามแผนการดำเนินงาน จะเริ่มก่อสร้างในเดือนกันยายนนี้ และคาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมทดสอบการจ่ายไฟฟ้าภายในเดือนพฤษภาคม 2564 ทั้งนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะดำเนินการปรับปรุงและรื้อถอนเสาไฟฟ้าเก่าให้แล้วเสร็จ ภายในเดือนมิถุนายน 2564 ในระหว่างเวลาดังกล่าวจำเป็นต้องมีการขุดเปิดผิวการจราจรทางเท้า รวมทั้งปิดการจราจรบางส่วน อาจส่งผลกระทบกับการดำรงชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ดังนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขอความอนุเคราะห์จากทุกท่านในการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ เพื่อความสำเร็จของโครงการอันจะก่อประโยชน์ กับทุกท่านต่อไปขอบคุณครับ
แล้วอีกสักครู่นะคะจะเป็นพิธีนะคะเปิดโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินนะคะในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตจัดเวทีสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้ร่วมกันบันทึกภาพประวัติศาสตร์นะคะโดยวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะคะจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านสฤษดิ์วิทูลนะคะที่จะได้มาร่วมในการตัดริบบิ้นนะคะถือว่าเป็น Kick Off นะคะในการเปิดโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะคะได้มาอยู่ในบรรยากาศของวันประวัติศาสตร์ของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะและในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านสฤษดิ์วิทูลได้ขึ้นบนเวทีเพื่อตัดริบบิ้น Kick Off เปิดโครงการปรับปรุงระบบไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินขอเรียนเชิญค่ะ
ครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญ สื่อมวลชนทุกแขนงเลยนะครับมาพร้อมกันบริเวณด้านหน้าพิธีนะครับเพื่อที่จะบันทึกภาพร่วมกันเป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดอุบลราชธานีของเราครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วนะคะจะได้เห็นถึงภาพประวัติศาสตร์นะคะของการเปิดนะคะโครงการสายไฟฟ้าลงดินนะคะที่ ท่านทุกท่านนะคะจังหวัดอุบลราชธานีของเรารอคอยนะคะ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะแล้วบนเวทีของเรานะคะตอนนี้นะคะทุกท่านก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเรารอสื่อมวลชน ได้เซตกล้องสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้ภาพที่สวยงามนะคะแล้วเป็นภาพที่เรียกได้ว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ของจังหวัดอุบลราชธานีของเราค่ะ
ใช่แล้วครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมกันนับถอยหลัง ไปพร้อมๆกันครับ 5 4 3 2 1
ภาพนี้นะคะจะเป็นภาพนะคะประวัติศาสตร์ของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งนะคะทุกสื่อมวลชนทุกแขนงเลยนะคะ วันนี้ได้บันทึกภาพนะคะไปเพื่อที่จะได้เห็นถึงว่าวันนี้จังหวัดอุบลราชธานีของเราจะเป็นเมืองสายไฟลงใต้ดิน งานประเพณีแห่เทียนของเราก็จะเรียกได้ว่ามีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่และสวยงามนะคะ และในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านนายกสมปรารถนาวิกไกลเจิดเจริญนะคะ ท่านดร.มงคลตรีกิจจานนท์นะคะผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ได้ร่วมบันทึกภาพประวัติศาสตร์นะคะ และขอเรียนเชิญนะคะ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลแขวงจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ท่าน รองประธานผู้พิพากษาสมทบนะคะ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะคะ ท่านรองผู้กำกับการนะคะ สถานีตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานี ท่านพันตำรวจโทสิริพงษ์เพ็งแจ่มนะคะ ท่านอัยการจังหวัดนะคะ ท่านพิลาสลักษณ์นะคะ ทิพย์คงคานะคะ และท่านนาวากาศเอกนะคะ วนาดรพจน์เพชรแดงนะคะผู้แทนผู้บังคับการกองบินนะคะ แล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการที่อาจจะเอ่ยนามไม่หมดนะคะ ได้เชิญขึ้นบนเวทีตอนนี้บันทึกภาพประวัติศาสตร์นะคะ
นี่คือภาพสักขีพยานนะครับที่
ใช่ค่ะ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ร่วมกับเทศบาลนครอุบลนะครับ และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับ ร่วมกันดำเนินการนำสายบนดินนะครับ ลงสู่ใต้ดินตามบริเวณเส้นทางที่กำหนดนะครับ ต่อไปนี้ครับเส้นทางที่กำหนดเราจะไม่มีสายบนดินแล้วนะครับเป็นทัศนียภาพที่สวยงาม
ใช่แล้ว สวยงามมากโดยเฉพาะเส้นทางนะคะจะเป็นเส้นทางในการขบวนแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะให้สัญญาณภาพในการบันทึกภาพนะคะ
รบกวนสื่อมวลชนนับด้วยนะครับช็อตที่1ช็อตที่2
ตอนนี้ที่ปรึกษานันทิยานะคะเป็นผู้ให้สัญญาณนะคะ เพื่อที่จะได้ภาพออกมาสวยงามนะคะ
ภาพนี้ภาพประวัติศาสตร์ภาพแห่งความสวยงามภาพแห่งความเจริญรุ่งเรืองของอุบลราชธานีครับ
ใช่ค่ะ
มีขึ้นแล้วณบริเวณแห่งนี้ครับ
ยังไม่หมดนะคะภาพประวัติศาสตร์ของเรา เดี๋ยวจะมีไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ท่านผู้มีเกียรติท่านพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามีอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี ท่านผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะ